มาแล้วครับท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ประเทศปิดครับ กำลังเจรจาเลยครับ กำลังจะได้ธุรกิจเลยครับ แต่ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมเริ่มรู้แล้วครับว่า คราฟอาวุธเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างครับ ทุกอย่างต้องมีการลงทุนครับ และผม ได้ทำการลงทุนคือ นี่ 55 ครับ กับนี่ อันนี้เดี๋ยวเปิดทีหลังนะครับ อันนี้จะเป็นพวก ของแรงๆครับรถอะไรพวกนี้ครับ มีอันเดียวครับท่านผู้ชมครับ เรามาดูอันนี้ดีกว่าครับ รวดเดียวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ55 กล่องครับ ไป ท่านผู้ชมครับ ครึ่งทางแล้วครับโอ้โห ครึ่งทางแล้วครับ เค็มอย่างเกลือเลยครับท่านผู้ชมครับโอ้โหเอาไงวันนี้เอาไงวันนี้ อุตส่าห์มาตรงแบบที่ไม่ค่อยเสียงดังเลยนะครับ ลุยต่อครับอย่าไปหยอง ของนี้อย่าไปหยองครับหยองทำไม เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับ <laughs> โอ้ดูครับไม่ได้อะไรได้อันนี้ไหมอันหนึ่งครับโอ้โหได้ทองได้โอ้ตายแล้ว แต่แล้วแต่แล้วโอ้ยอะไรกันเนี่ย อันสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ อันนี้รางวัลใหญ่เลยครับโอ้โหได้เหรียญอันนี้มาอันหนึ่งครับ มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับไปครับท่านผู้ชมครับ ลุย เอาสิ เอาสิ เบรก โอ้โห ก็ยังดีครับโอ้โห คุณพระช่วยครับโอ้โหมาตอนสุดท้ายครับอันสุดท้ายครับ ถือว่าคุ้มหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับโอ้แต่ โอเคครับโอเค ยังดีครับได้รถมาคันหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยว คลิปกาชาดีขอหยุดก่อนครับโหใจจะวายครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผมกลับ ไป กลาดก่อนครับเดี๋ยวผมจะเบิกรถให้ดูนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ ผมถึงก็เอ้ยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวก็อย่าเพิ่งชนผมถึงกลาดแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นครับตื่นเต้นโอ้รถใหม่โอ้เดี๋ยวพี่โอ้โหขนของก็ไปไหนโอ้โหพี่คนนี้ ขนของไปหลายรอบมากครับโอ้โหนั่นรถ300 โลนะครับโอ้โหดูพี่เขาเก็บอะไรมากมายครับสงสัยจะเป็นของแก๊งนะครับ แก๊งมาฝากกันอะไรอย่างเงี้ยครับ เราอย่าไปสนใจพี่เขาเลยครับ เรามาสนใจตรงนี้ดีกว่าครับ นี่อันไหนวะหนูก่อน อันไหนอะ เอาเวน อันนี้หรือเปล่าครับ หรืออันนี้ครับ ลองดูครับเอาคันเก่าโถ่เอ้ย เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โอเคครับเสีย25 บาทครับ ด้วยความโง่ของตัวเองครับเมื่อกี้เลขอะไรนะลืมแล้ว <laughs> แม่งเบิกเลขคันเก่ามาอีกฮาเลยนะครับ เมื่อกี้เลขอะไรครับเมื่อกี้เลข2นำหน้าป่ะอันนี้เดี๋ยวลองอันนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมโอ้ยโอ้โหแซดก็อย่างนี้ต้องไปแซดครับอย่างนี้ต้องไปแซดครับ โอ้โหอย่ามาห้ามหยองอย่ามาห้ามหยองหยองขอแซดหน่อยโอ้โห โอ้โห วิ่งเท่าไหร่ครับเนี่ยวิ่งเท่าไหร่ โอ้106 107แล้วครับ โอ้โหไปครับไปครับยาวใหญ่ครับยาวใหญ่108แล้วครับ โอ้ โอ้108ครับท่านผู้ชม108หมุนติ้วครับโอ้โห แทบตายครับ โอ้โห108หมุนติ้วครับก็คงจะประมาณ108 108เนี่ยแหละครับโอ้โหมีซัดทางยาวนะครับเดี๋ยวซัดกลับครับท่านผู้ชมครับ โอ้จะ109ครับท่านผู้ชมครับ180กว่าเนี่ยนะครับคงจะมาตรฐานมาแล้วครับ โอเคครับโอ้ยโหชนไปไตหาเลยเนี่ยผมวิ่งกลางถนนโอ้โหไอทิศเอ้ยหาเรื่องตายแล้วไงโอ้โห โอ้โหใจหายแวบเลยครับเมื่อกี้ โอ้ยบ้าเอ้ยหาเรื่องตายแท้ๆครับโอ้โหมาวิ่งกลางถนนครับแกงแดงครับ เกือบไม่ได้ทำธุรกิจกันแล้วครับโอ้โห โอ้โหลูกพี่เกือบไปแล้วไปแล้ว
โหลครับโหล
โอ้เกือบชนลูกพี่แล้วเมื่อกี้ตกใจหมดเลย
เออผมกระโดดเห็นพาผมไปหารถ NPC ได้ปะ
พี่ไปไหนอะ
จะไปขับรถเล่นครับไปเก็บ แป้งตาเสือหน่อย
อ๋อเอารถ ABC ไปโอเคได้
ใช่ใช่พาผมไปหาหน่อยพาผมไปหาหน่อย รถคันนี้วิ่งเท่าไหร่เนี่ย
108นิดๆพี่
อ๋อโอเคครับ คันบนก็ได้เดี๋ยวผมไปหาต่อเอง ไม่น่าขึ้นได้ น่าจะบั๊ก
ได้จัดเลย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คันล่างคันล่าง
คอยดูขึ้นไม่
คันล่างได้ไหมคันล่าง นี่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่เขาด่าไปแล้วครับ แล้วนี่ใคร mark อะไรครับเนี่ยโหผมก็ขับตามครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ ไปอู่ครับผมว่าผมจะไปเปลี่ยนสีครับ อู่อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ยังไกลครับไม่เป็นไรครับ มาส่งเพื่อนก็ไม่เป็นไรครับ เขาเดือดร้อนเราก็ต้องช่วยครับ โอ้โหเส้นนี้อันตรายจริงครับ เฮ้ยโอ้โหนั่นไงโดนแล้ว โอ้โหต้นไม้โอ้โห ตายไหมกูตายไหม โอ้โหเดี๋ยวไปหาหมอครับเดี๋ยวต้องขับไปหาหมอด้วย โอ้พังยับเยินครับดีครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวจะเข้าอู่พอดีครับโอ้โหไม่ตายก็บุญแล้วครับ ไม่ไหวเลยครับ ซ่าจัดครับโอ้โห ได้รถใหม่อะไรเงี้ยครับพลังมันเยอะครับ <laughs> โอ้เราประทานต้นไม้ไปเต็มๆครับ โอ้ยอีกแล้วโอ้โหพอแล้วไม่กินแล้ว เข็ดแล้วต้นไม้เข็ดแล้วเข็ดแล้ว นั่นครับอู่อยู่ข้างหน้าครับไปเลย เอ้ยเอาคุ้มเอาให้คุ้ม เอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม ไหนๆก็จะเข้าอู่อยู่แล้วครับเอาให้คุ้ม เอาให้มันยับครับ เดี๋ยวผมว่าจะเปลี่ยนเป็นสี สีดำดีกว่าครับท่านผู้ชมครับเอ้ยโอ้โหคนโอ้ยอู่เลยอู่ เลยอู่ใช่ไหมอ๋ออู่อยู่ข้างซ้ายครับ ไอ้รถคันนี้ครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เอ้าผมลืมเอากุญแจรถออกมาครับ รอลิงครับ คุณได้สร้างกุญแจรถโอเค เดี๋ยวครับไอ้นี่มันขวางอยู่นานแล้วครับผมมันไส้มากเลย อ๋อมันบั๊กครับ โอ้มันบั๊กมันขวางทางอะลูกพี่ไม่ชอบเลย
ใช่ฮะ
เก็บไม่ได้โอ้โหแต่เขาเกือบชน
เข็นก็ไม่ได้ด้วยชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไรแล้วพี่ช่างมันเถอะพี่เปลี่ยนสีเท่าไหร่เนี่ย
เท้าก็ไม่ได้อีก
ลูกพี่เปลี่ยนสีเท่าไหร่ครับ
เปลี่ยนสีเหรอ มาเดี๋ยวดูให้อันนี้รถคุณเองใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับลูกพี่
ด้านในเลยด้านในเลย เปลี่ยนสีอย่างเดียวเหรอไม่ทำเครื่องเหรอ
เท่าไหร่อะครับ
ทำเครื่องเรามีงบเท่าไหร่ถามก่อนเดี๋ยวคำนวณให้
งบ ยังไม่มีอะพี่ถามเป็นทางไว้ก่อนได้ไหมอะ ทั้งเนื้อตัวมีอยู่
ถ้าแต่ง
80,000 เอง
เครื่อง 80,000เนาะ 80,000ทำเครื่องได้นะ ทำเครื่องได้70,000ประมาณ 73,000อ่ะ
ถ้าแต่งเต็มเลยเท่าไหร่ลูกพี่
แต่งเต็ม
เอาแบบเต็มเลยอะ
ประมาณ200,000กว่านะ
200,000 กว่า 250,000ถึงไหม
ไม่ถึงฮะไม่ถึง
โอเค ผมจัดที
หรือใส่ หรือจะใส่เทอร์โบไปก่อน
ไม่ครับผมจะจัดทีเดียวเลย 250,000นะ
โอเค แต่งสีอย่างเดียวนะ
สีดำอะพี่เท่าไหร่อะ
สีดำ สี2,060 บาท
โอเคลูกพี่ไม่มีปัญหา
เอาดำ เอาดำแบบไหนอันนี้ดำแบบน้ำมันอันนี้ดำด้าน Dark Knight คาร์บอน ดำเฉยๆ
ดำดักไหนพี่
Dark Knight ใช่ไหมอันนี้นะ
ครับผม
มาอยู่ใกล้ผมหน่อยเดี๋ยวผมให้บิน
เดี๋ยวพี่ซ่อมให้ผมด้วยควันขึ้นตูดแล้วนะ
อ๋อได้ได้ได้
คิดทีเดียวเลย
ไม่ได้ฮะค่าแต่งกับค่าซ่อมมันแยกกันนะ
อ๋อไม่มีปัญหาครับทางไหนครับพี่
เดี๋ยวมาใกล้ๆผมฝั่งนี้นะ
ทางไหนครับทางไหน
ฝั่งคนขับนะ
ถึงไหมครับ
ได้บินไหม
เรียบร้อยครับจ่ายแล้ว
โอเค แล้วก็ค่าซ่อม600ฮะ
จ่ายสดใช่ไหมพี่
ใช่ฮะค่าซ่อมจ่ายสด
เรียบร้อยครับผม พี่หนูเครื่องให้ผมด้วยนะหนูกัดไส้ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อย่างเท่ครับโอ้โหสีดำครับนี่เป็นไง โอ้โห เป็นไงครับท่านผู้ชมครับโอ้โหดูเบาะครับ พี่ไอ้รุ่นนี้มันปิดประทุนได้ไหมเนี่ย
โอ้ปิดทุเรศมากครับผมก็ขับคันนี้แหละ
เหรอ
ใช่ใช่รถผมจอดอยู่ตรงนู้น
ทำไมควันมันยังออกตูดอยู่เลยอะพี่ ถอยไม้ทิศเดี๋ยวโดนเหยียบ แกเห็นฉันไหมอาทิตย์ เห็นไหมเห็นไหม ฉันแอบฉันแอบ เห็นไหมอาทิตย์ เห็นไหม ไม่เห็นใช่ไหมอาทิตย์ เอ้ยมันมอบมันมอบมันมอบ
คันนี้ไปไหนละคนขับ
มันมอบอยู่ข้างนู้นนะมันได้ซ่อนแอบกับผมอยู่
<laughs> ซ่อมไหม600ฮะ
ของผมเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่
กระเป๋าเบอร์13อ่ะใช่ของเราเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากครับ โอ้โห อย่างแซดครับท่านผู้ชมครับโอ้โห
โอ้รถสวยจังเลย
ขอบคุณมากครับผมยืมเขามาขับครับผม
อ้าว
หลังจากได้รถมาครับท่านผู้ชมครับโอ้โหผมนี่ฟาร์มยับเลยครับฟาร์มเพื่อเอาเงินมาแต่งรถครับแต่งมันสีส้มครับ เลือกสีส้มเพราะว่าเป็นวันเกิดแฟนผมครับโอ้โหอย่างสวยอย่างงามเลยครับแต่งามได้ไม่นานครับท่านผู้ชมครับ ก็ต้องเปลี่ยนสีครับเปลี่ยนทำไมครับ เพราะว่ามีคนมาชวนผมมาอยู่แก๊งเสื้อสีขาวครับ ต้องเปลี่ยนรถเป็นสีขาวครับโอ้โหจากสีส้มเป็นสีขาวโอ้โหเปลืองเงินหนักเข้าไปใหญ่เลยครับแต่เปลี่ยนสีนี่ ก็ไม่เท่าไหร่ครับโถถ้าเปลี่ยนแบบต้องเปลี่ยนหมดทั้งไฟทั้งเลยนี่ คงจะหนักอะครับ และนี่ครับคือแก๊งสีขาวครับ เขามาเจรจากับผมครับ แต่ผมต้องขออนุญาตปิดเสียงนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลครับในการดำเนิน story นะครับว่าเราจะทำอะไรเราจะไปตีใครเราจะไปฆ่าใครอะไรเงี้ยครับก็คือมันเป็นเรื่องของแก๊งนะครับซึ่ง เผื่อแก๊งไหนเข้ามาดู <laughs> เดี๋ยวจะรู้ความลับหมดนะครับ แล้วสุดท้ายเขาก็พาผมไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเสื้อครับโอ้โห ตังก็ไม่ค่อยจะมีครับเพิ่งไปทำรถมาครับ สุดท้ายก็ต้องแผนเดิมครับ ขอครับ <laughs> ผมมันสายไถสายขออยู่แล้ว <laughs> เป็นพ่อค้าอะไรไม่มีตังค์โอ้ยแย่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 อันเนี้ยครับก็ มาบอกเลขเสื้อบอกเลขกางเกงกันครับว่าให้เปลี่ยนเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยผมก็โอเคครับไม่มีปัญหาครับเรื่องการแต่งตัวนี่ผมเฉยๆมากครับทั้ง OC และ IC ครับอยู่บ้านผมก็แต่งตัวง่ายๆครับสบายๆครับเอาให้มันสบายไว้ก่อนครับ เนี่ยครับเขาก็ให้ผมเปลี่ยนเสื้อเป็นอะไรนะครับ และนี่ครับนี่คือภาพใหม่ของผมครับนี่เสื้อผ้าชุดใหม่ครับ โอ้ยอย่างเท่ครับเป็นไง เป็นไง จากไอ้หยองเป็นคุณหยองไปเลยครับโอ้โหอย่างแซดครับแล้วเขาก็คุยกับผมว่าเอ้ยผมบอกเขาว่าเอ้ยอย่างนี้ผมต้องไปเปลี่ยนสีรถแล้วโหผมเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่าโอ้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกถ้าเป็นรถทำงานก็ไม่ต้องเปลี่ยนไม่เป็นไรเขาบอกผมก็บอกอ๋อไม่ใช่รถทำงานครับรถอีกคันนึงบอก เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ใช่รถสปอร์ตก็ไม่ต้องเปลี่ยนผมบอกรถสปอร์ตครับพี่ <laughs> เขาบอกเฮ้ยไหนไหนไหนขอดูหน่อยครับก็เลยพาเขาไปดูครับท่านผู้ชมครับ
โอ้
อุ้ย เอาเรื่องจัด
อ้าวไปเปลี่ยนเลยครับไปเปลี่ยนเลยฮะสีขาวเลยฮะ
แล้วกาชา
ได้ครับผม
ไปด้วยไปด้วย
เอ้ยขอลองขับหน่อยแรงไหม
เชิญครับ ลูกพี่เปลี่ยนสีให้หน่อย
ผมเพิ่งมาใหม่ครับผมยังไม่มีตำแหน่งนั้นครับผม
เอาแล้วคนมีตำแหน่งมีนะอยู่ไหนอะ
ผมยัง
นู้นล่ะ
ใช่ครับคนผมทองครับ
ลูกพี่เปลี่ยนสีให้หน่อย
ได้เลยได้เลย จะเอาสีไหน
ข้าวสิ
ได้เลยรอแป๊บ
อ
ขึ้นมาบนรถเลย
ยู่แกงสีขาวให้เปลี่ยนสีเขียวไงลูกพี่
<laughs>
โอเคครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวคลิปนี้ยังไงก็ต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าครับมาดูครับว่าพอรถสีส้มครับเปลี่ยนเป็นสีแก๊งครับสีขาวครับมันจะสวยแค่ไหนนะครับก็ยังไงก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วคลิปหน้ามาเจอกันครับสีขาวสวยแน่นอนรับรองสวัสดีครับ